เช้านี้ผู้ใหญ่บ้านมาส่องอาการของปุ๊กกี้ ช้างใกล้คลอด ว่าเป็นอย่างไร ตอนนี้ ก็ยังมีอาการปวดท้องเป็นระยะระยะ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศ กันเลยครับ การปวดท้องคลอดของช้าง พังปุ๊กกี้
เช้านี้เรามาดูปุ๊กกี้ เข้าสู่วันที่สิบสองของอาการปวดท้องสิบสองวันแล้วนะครับปวดท้องมา ตอนนี้อาการเป็นอย่างไร เนี่ยเจ้าของเอามาผูกไว้ที่เดิม วันนี้บรรยากาศครึ้มๆนะฮะ อ๋อนี่ฮะ สวัสดีปุ๊กกี้ อาการเป็นอย่างไรบ้าง ดีขึ้นหรือยัง ใกล้คลอดหรือยัง ใกล้คลอดหรือยังปุ๊กกี้ เฮ้ ใกล้หรือยัง
มาอัปเดตให้ดู
เป็นอย่างไร
เดี๋ยวจะไปงานวันเกิดต่อ
จะคาดคลอดวันนี้ไหมหรือว่ายังไง ฮะ ใกล้หรือยังปวดท้องอยู่ไหม
ไม่มีขาตั้งกล้องครับ
ปวดท้องอยู่ไหม ฮะ เป็นอย่างไร เสียงหน่อย ขอเสียงหน่อยเร็ว ไปแล้ว ปุกกี้ไม่สนละ ไปแล้วไป ต้นพยุงแล้วนะครับเออ ก็ เท่าที่ดูนะครับ น้ำเมือก เริ่มแห้งแล้วเนาะ นะ เริ่มแห้งแล้ว นี่ครับมาอัปเดตให้ดูเลยนะครับตอนนี้กำลังคัน เกาต้นพยุงอยู่ กำลังคันนะครับเกากุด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 อยู่ เออ ปุกกี้เป็นอย่างไร ซึมอยู่ใช่ไหมลุง ยังซึมซึมอยู่นะน่าจะเหนื่อยจากการปวดท้องแหละ
อาจารย์ด้วยเรื่องอาจารย์ด้วยเรื่อง เร็ว ฮะ
บ้านเจ้าของ กำลังนึ่งข้าว เขาว่ายังไงบ้างครับลุงศักดิ์
ฮะ
เขาว่ายังไงบ้างเมื่อกี้คุยกันถามเขาว่าไงบ้างเมื่อกี้
ก็บอกว่ามันน้ำเมืองออก ทั้งคืน
อ๋อ ยังไงนะ
น้ำเมืองออกทั้งคืน
น้ำเมือกออกกลางคืนออกอยู่ใช่ไหม
ออกอยู่ออกอยู่
อ๋อเหรอ
ซึมแล้ววันนี้ซึม
วันนี้ซึมน้ำเมือกก็ยังไหลออกอยู่มันออกงี้ครับน้ำเมือกยังไหลอยู่ครับเห็นไหมฮะเป็นยางๆอยู่ครับเห็นไหมตรง ช่องคลอดเขาให้ไหม
ของครอบบวมแล้วบวมมากเลย
เออนี่ฮะยังยังไหลอยู่นะฮะทุกคนเดี๋ยวผมซูมให้ดู เนี่ยเห็นน้ำเมือกไหลไหมฮะ นี่ฮะตรงวางขาเห็นไหมฮะ เป็นน้ำใสไหลออกมาเห็นไหมฮะ
แต่
เออ
ตรงวุบปั๊บปุ๊บปั๊บก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ยังไง ฮะ
นี่ฮะ
เต้นอะไรมา เต้นอะไรมา ไปกับเอง ก็เราเติมแค่แน่ เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ด เอ้ย
นี่ฮะ กำลังน้ำเมือกก็ยังไหลอยู่นะคล้ายจากช่อง ช้างใกล้คลอดนะครับยังไหลอยู่ ไหลทั้งคืนเลย แต่ว่าก็ยังไม่คลอดนะครับ ก็ลองรอดูกันต่อไป
โทรศัพท์ก็ไม่รู้เป็นอะไรเดี๋ยวก็ชัดเดี๋ยวก็ไม่ชัด เดินว่า
อัปเดตอาการปุ๊กกี้เช้านี้
ดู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 เดิน เขาเดินโกงๆครับขาเขา ไปแล้ว
ไปไหนแล้วตอนนี้
ไปแล้วไปแล้ว
ไปหลบอยู่ในป่าแล้วอายกล้องบ่เหรอปุ๊กกี้นี่ ปุ๊กกี้มาให้ถ่ายหน่อยเร็ว มาถามข่าวหน่อยเร็ว หลบไปในป่าแล้วฮะ หลบไปแล้วนู่น หลบอยู่ในป่าแล้วครับ เออ อาการเท่าที่ดูเป็นยังไงบ้างครับลุงศักดิ์ลองวิเคราะห์มาให้ฟัง
วันนี้ซึมๆครับซึมมากเลย
ซึมเลยเนาะ แต่ว่าน้ำเมือกก็ยังไหลอยู่เนาะ อืม น้ำเมือกก็ยังไหลอยู่ อ๋อ น้ำเมือกยังไหลอยู่
น้องใกล้คลอด
โน่นฮะ
หรือยังครับยังยังครับยัง รอดูอาการครับนี่เจ็บเจ็บเรื่อยๆครับ
อ๋อ อ๋อเข้าไปเบ่งเบ่งท้องอยู่ในป่า
เขาเจ็บนะครับเขาเป็นท้องในป่านะครับนี่เขาเจ็บนะ
ไปเบ่งท้องในป่าเนี่ย
ขอให้คลอด
อ๋อไปเบ่งอยู่ในป่าเนาะ
วันนี้นะพุกกี้ ผมอยากให้คลอดเดี๋ยวนี้เลยครับไม่ไม่ เปลี่ยน
ไปเบ่งท้องอยู่ในป่านะนู่น
ต่อต่อต่อไปนี้ก็คุณนายผู้หญิง ผู้ใหญ่บ้านกลับ
ผู้ใหญ่บ้านมาแล้ว
มาแล้ว
อืม
นี่ครับ แน่ๆอีเรื่องกันไปไหน เพื่อว่าจะไปเก้าอี้อ่ะ
ไปเบ่งท้องอยู่ในป่า เอาลุงศักดิ์อยู่ในรัศมีของโซ่อยู่ป่ะนะ อยู่ในรัศมีของโซ่อยู่ไม่ใช่เหรอ
ไหน
ที่ลุงเดินเข้าไปอ่ะ เอออยู่ในรัศมีของโซ่ลุงต้องเดินอ้อมไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรเจ้าของเขาอยู่ด้วย
อ๋อเจ้าของเขาอยู่ด้วยนะ อ่ะนี่ฮะรัศมีของโซ่อยู่ประมาณนี้ เจ้าของเขามาเช็คอาการ อ่ะ
แน่ผมว่าส้มเลยแน่ ส้มเลย อาจารย์วิเคราะห์อยู่ที่นี่นี่ ติดตาม รายวันแล้วนะ ผมก็ติดตามรายวันเหมือนกันนะครับแม่ ปลอดภัยทางแม่และลูกนะครับขอบคุณมากครับ อันนี้ซึมครับซึมมาก ซึมยังไงซึม มันจะตัดที่เนาะ มาเป่าจะไม่เป็นพลานเพราะว่าตังดอกเป็นพลานที่มือกล้อง มือช่องไทยต้องไปกล้อง ดูดู
แต่จ้าตั้งนูตีซี่บ่
เออได้มาไปตัวตัว อีปุ่ม อีปุ่ม กีฬาเติน
โอ้ยต้องงานต้องทันแล้ว
งานมั้ง
โอ้ยงานสู้เฮ้ย
เอาไป
งานแต่งกันไปนะ
เอาไปงานแต่ง
ทันแล้ว
เออ กันแล้วจีเนี่ย
นี่ครับ อัปเดตอาการพังปุ๊กกี้ยังมีอาการปวดท้องอยู่นะครับแล้วก็น้ำเมือกยังไหลอยู่ แต่ยังไม่คลอดนะครับ
ไปผมก็ถอยเลยครับครับผมก็ถอยไม่ได้ครับ
นี่คือ
เดี๋ยวผมถอยด้วย
สู่วันที่สิบสองของอาการปวดท้องครับทุกคน
ถอยด้วยครับถอย
เช้านี้ไป เราก็ถอยฮะ
ตอนนี้ซึมมากเลยครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดู เพราะว่าเขา
นี่คือบรรยากาศล่าสุดเช้านี้บ้านพังปุ๊กกี้
น่าจะ ครับ
อัปเดตให้ทุกคนได้ดูกันว่าพังปุ๊กกี้ เป็นอย่างไร
เดี๋ยวผมจะให้สัมภาษณ์อาจารย์ก่อนครับ อาจารย์พงษ์หรือว่า มนุษย์ตก
อ๋อเราดูเวลาเราสังเกตดูเวลาอาการแต่ละเวลา
นะ
เช่นมือ
เช่นมือ เนี่ยอาจารย์ใหญ่ดูทั้งคืน
เมื่อคืน นอนหลับ ตลอดเวลาเลยครับสองนอนสองครั้งจนถึงตีสี่ เมื่อคืนเขานอนสองครั้งถึงตีสี่เขานอนสองรอบ
อืม
แล้วพอ เก็บกวาดมาขึ้นเก็บขี้เก็บอะไรเสร็จปั๊บ ก็โยนหญ้ากินเขาก็ไม่กินหญ้าแล้วก็เริ่ม ไม่กินหญ้าแต่สี่ครึ่ง ตีห้านอนต่อ ขนาดสว่างแล้วยังนอนยังไม่ลุก ลุกมาก็ไม่กินหญ้าครับ มันเริ่ม บนเดินวนไปวางซึมๆยังไงไม่รู้ แล้วเมือกมันไหลตั้งแต่ตีสี่ตีห้าแล้วด้วยไหลแรงด้วย ตั้งแต่สังเกตมาก็ เช้าวัดคืนนี่แหละอาการผิดปกติ มุมมองอะไรที่กับบิ๊ก
เอาแล้วนี่ต้มยาให้ช้างมาเนี่ย
ต้มรสช้างครับ
อ๋อต้มน้ำรสช้าง
ยาสมุนไพรโบราณ
เป็นยาสมุนไพรโบราณ อ่าให้เอารสช้างให้ ช้างสบายตัว
ครับ อย่าให้แบบว่ามีอะไรมาอย่าให้มันบวมด้วย
ครับผม
อืม
อ่ะนี่
อย่าให้เจ็บอย่าให้มันระคาย
นี่ครับ
แต่บน
กำลังต้มยำน้ำสมุนไพร
จริงๆครับผม
อ่ารดน้ำช้างนะครับนี่คือบรรยากาศล่าสุดเช้านี้ครับบ้านพังปุ๊กกี้อากาศล่าสุดเป็นอย่างไรบ้างเนาะเช้านี้ สู่วันที่ สิบสอง ของอาการปวดท้อง
เมื่อคืนก็นอน